การปฏิบัติธรรมเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไหม เปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเลย
แต่ก่อนยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนี่ก็ยังดื่มค่ะ <laughs> ดื่มแอลกอฮอล์ขายแอลกอฮอล์
เราจะไม่สามารถ control อารมณ์หรือ feeling ของเราได้เลย มันจะ up แล้วมันจะ down แบบเร็วมากอะค่ะ
บางครั้งเรามี มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานนะคะ
เมื่อก่อนที่เคยนะเคยโมโห
ดีใจก็ปูด เสียใจก็ down ลงไปจมดินเลย มันจะไม่มีคำว่า balance มันจะไม่มีคำว่าความพอดี
สามีโมโหมาเราโมโหกลับเงี้ย
คือป้าเป็นคนใจร้อน คือคือพูดจาแบบว่าผงผางนิดหน่อย
แต่พอเรามาอยู่ณจุดนี้มาเรียนในการนั่งสมาธิจากคำพูดของพระอาจารย์ในทุกๆคำพูดมันมีความหมายมันมีประโยชน์ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะ
ทำให้เราแบบว่า นับหนึ่งถึงสิบได้ แล้วก็ทำให้เราใจเย็นลง
พอปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้ว่าแอลกอฮอล์นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็จะต้องไปตกนรก ถ้าเราขายด้วยดื่มด้วยยิ่งหนักเลย
ทั้งกับเพื่อน กับที่ทำงานกับสามีครอบครัวที่บ้าน ได้หมดเลยค่ะ มันจะ smooth มันจะแบบเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยประมาณนั้นนะคะ
ก็ ดีทำให้รู้สึกใจสบายมันสงบอะใจเย็นเยอะ
หลังจากปฏิบัติธรรมแล้ว เราก็มีจิตใจสงบลง ไม่โมโห เมื่อไม่โมโห ตอนนี้ก็ยิ้ม
หลังจากที่เรามาที่วัดแล้วปฏิบัติธรรมแล้วมาฝึกฝนตัวเองด้วย แล้วพอกลับไปบ้าน บ้านเราก็สะอาดขึ้น การพูดเราก็ดีขึ้น เราจะพูดแต่เรื่องดีๆ เรื่องไม่ดีเราก็ไม่พูด ที่บ้านก็มีความสุข เรารู้จักแบ่งปัน
คือหนึ่งเพื่อนร่วมงานก็จะให้ความร่วมมือกับเรา อันนี้คือพอเรากลับไปแล้วนะเขาจะเห็นความที่เราเปลี่ยนไป ซึ่งโอเคเราเราเราดีอยู่แล้ว เพื่อนร่วมงานชอบอยู่แล้ว แต่ว่าจากที่บางคนที่เขายังไม่คลิกที่จะช่วยเหลือเราเป็นบางข้อบางกรณีอย่างเงี้ย เออเขากลับกลายมามาช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้จากการที่อาจจะเป็นบุญก็ได้นะคะ บุญที่เราแบบเออมาทำใจสงบนิ่ง แล้วก็เกิดปัญญาที่จะไปแก้ไขปัญหาในใน ในชีวิตประจำวันของเราด้วยอะค่ะ
โอกาสการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ได้มาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านเข้าร่วมปฏิบัติธรรมพิเศษทวีปยุโรป โดย Wat Phra Dhammakaya เบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม และ Wat Phra Dhammakaya Korsør Lystskov ประเทศเดนมาร์ก โครงการปฏิบัติธรรมพิเศษทวีปยุโรปนี้ได้แบ่งการปฏิบัติธรรมออกเป็นสี่รุ่นด้วยกัน ได้แก่ รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Wat Phra Dhammakaya Korsør Lystskov ประเทศเดนมาร์ก รุ่นที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม รุ่นที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม และรุ่นที่ สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกว ประเทศเดนมาร์ก สามารถสมัครเข้าร่วมปฏิบัติธรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี อี ยู ดอท เน็ต หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อีเมล ธรรมกายา อี ยู แอท จีเมล ดอท คอม
ค่ะก็อยากเชิญชวนให้ผู้มีบุญทั่วโลกเนาะมามาร่วมปฏิบัติธรรมกันนะคะ
เทคนิคแต่ละเทคนิคที่พระอาจารย์นำมาสอนนั้นเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย บางทีเราอ่านอ่านจากหนังสือเนี่ย มันจะไม่ลึกซึ้งเหมือนที่พระอาจารย์มานั่งอธิบายให้ฟังค่ะ
โอเคใช่การปฏิบัติธรรมเราปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้แต่ว่าการที่เรามารวมตัวกันเยอะๆค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกมีความมีพลังอะเนาะ
คือก็อยากจะเชิญชวนนะ เพราะว่าเราเจอด้วยตัวของเราเอง
อย่าลืมมาที่วัดนะลูก อย่าไปขาดบุญอะไรเงี้ย
แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้นั้นอ่ะ มันเกินควรเกินคาดและมันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออย่างที่หลวงพ่อบอกคือบุญคือทุกสิ่งของความสำเร็จมันอย่างนั้นจริงๆนะคะ
การภาวนาทำให้เรามีปัญญานะคะแล้วแล้วเรามาปฏิบัติธรรมเจ็ดวันเนี่ยมันเป็นบุญบุญเน็ตๆเลยค่ะ
มาปฏิบัติธรรม แล้วก็จะได้มีความสุข ทั้งกายและใจ
อยากเชิญชวนอย่าให้ไปไปแต่ค่ะไปเหอะ มันสบายนะ คือแบบเราไม่ต้องไปคิดอะไร พอไปถึงวัดแล้วมันก็มีความสุขอะ
มาแล้วมีความสุขกลับไปเราเอาความสุขของเราไปให้ที่บ้าน ทุกคนก็อยากจะมาที่ที่ที่นี่มาที่วัดมาปฏิบัติธรรม
ไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะมาที่วัดเบลเยียมหรือ Wat Phra Dhammakaya Korsør Lystskov นะก็อยากจะให้ทุกคนทั่วยุโรปนะคะให้ให้โอกาสตัวเองที่มาร่วมปฏิบัติธรรมก็ถือว่าทีมงานพระอาจารย์นะที่แบบว่าเรายากมากที่จะเข้าถึงท่านได้เนี่ยแล้วท่านอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาโปรดพวกเราถึงที่เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงให้โอกาสตัวเองมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วภาคพื้นยุโรปเลยนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ
สมาธิ สำคัญกับชีวิต สมาธิ เป็นหัวใจของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่จะทำให้เราพบแสงสว่างส่องทางชีวิต และพบที่พึ่งที่ระลึกที่อยู่ภายในตัว ที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตได้ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโย